สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติ01 Channel นะคะ เจอกันที่ท้ายทุ่งนะคะทำอะไรคอยติดตามรับชมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
นี่เราจะหาบ้านเลย
ไป เราก็ไปลุยกัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
นะ
Channel นะคะ
ท้ายบ้าน Channel
ลุงช่างติดใจกล้วยแขกกล้วยแขกของเรานะคะสิก็เลย
คลิปปังคลิปปัง
อยากให้ทอดให้ทานอีกนะวันนี้อากาศมันก็ ให้ด้วยนะคะซีนะ
อากาศได้ใช่ไหม
เจอเห็นลุงช่างเห็นกล้วยไม่ได้นะตอนนี้ต้องเรียกหาป้าท้ายบ้านตลอดเลยนะคะซี เพราะว่าลุงช่างอยากกินกล้วยทอดกล้วยทอดลุงช่างเป็นคนรุ่นเก่านะชอบกินกล้วยแขกนะซี
กล้วยทอด แล้วหนูล่ะ
นี่นะคะนี่กล้วย
กล้วย
ครกก็มีวันนี้มีปลุมาด้วยนะคะ
วันนี้มา
นี่ใบเตยด้วยนะดี
เป็นผู้ช่วยนะคะ
นี่ไงวันนั้นทอดแป้งเหลือนะคะเราจะไม่ได้ สอนผสมแป้งแล้วนะคะเพราะว่าแป้งเรายังอยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็มาดูปุ๊ตำส้มต่อนะคะตีคลิปนี้ดูกันไปยาวๆเลย
EP ท้ายทุ่งจะมี2 EP นะ
เดี๋ยวไม่แน่นะเราอาจจะเอามะละกอมาทอดให้ลุงช่างกินก็ได้นะไอ้ซี
เฮ้ยทอดมะละกอ
มีสักที่ไหนอ่ะ
ได้ใช่ไหม
มีสักที่ไหนอ่ะ
ทอดมะละกอใช่ไหม จะได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเอาจะเอา
ที่จริงมันต้องเป็นกล้วยตานีนะแต่ว่าวันนั้นป้าพาเราตำกล้วยน้ำว้าเราก็จะตำกล้วยน้ำว้านี่แหละ อันนี้เมนูบ่าวมืดขอมานะคะ บ่าวมืดขอมา เราก็ไม่ได้ใจดีหรอกแต่แค่เรียงว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็ทำงานอ่ะนะเราก็ทำกับเขาไม่เป็นอ่ะนะ เขาก็ทำงานนั่นแหละเราก็เลย นี่นะคะกล้วย3ลูกไม่รู้ได้หรือเปล่า2ลูกนะคะพริกก็จะเป็นพริกเขียวๆด้วย ไปที่บ้าน หนูไม่อยากเดินเอาจุ่มน้ำให้หน่อย
เอาน้ำ
เอามาเลย เอาเราก็จะลงมือเลยนะคะ พริกก็พริกเขียว กล้วยก็กล้วยเขียวเอาสิอะไรเป็นอะไร
ฟัง
ว้าวว้าวว้าว ล้างกล้วย เอาสิ แซ่บไม่แซ่บก็ดูเขียวไปทั้งหมดไม่มี อะไรใส่คือแบบว่า ยังไงล่ะคือแบบว่า
ฝั่งของโน้นตำอะไรตำส้มอันนี้กอย
อันนี้คืออะไรป้าทว่า ใส่กอยด้วยตำกอยใส่ด้วย นี่สูตร ตำกล้วยเอ้ยสูตรทอดกล้วยใส่กอยด้วยนะทุกคน
ไม่แน่นะอาจจะซอยหอมใส่
นั่นล่ะ โอ้ยตาย แล้วก็ทิ้งลงไปนี่ โอเค
เราต้องใช้แป้งอะไร
มาตำ อันนี้อะไร นี่อะไรนี่ อันนี้น้ำตาลอันนี้ผงนัว
น้ำตาลปี๊บไหม
ไม่น้ำตาลนี่แหละ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ขาดอย่างเดียวนะเราไม่มีงาเนาะ เรา
ใช่
เอาที่เฉพาะที่เรามีนะ
อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำตาลนะคะทุกคน แบบว่ามีอะไรก็ใส่นะคะ
โอ้
มันยังไงล่ะ
เราต้องขโมย
EP ตำกล้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น EP ทอดกล้วย นะ ทำไมรู้อ่ะ
ไปเปิดไฟเห็น นานแล้วเสียแล้วมั้ง ไปดูก่อน
ไม่เสีย
เสียไหมมันทำไมเป็นอย่างนี้ดูดิ
มันก็เป็นแบบนี้แหละ นี่ไง
ไม่ใช่เขย่าดูมันไม่เป็นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันจะไม่ข้น
มันข้นไง แซ่บไม่แซ่บก็ลองดูนะคะ
เสียดิ
มันไม่ใช่กล้วยตานีนะคะ กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวนะคะ อันนี้มันเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าดิบ วันนั้นป้าพาตำ วันนี้เราตำเอง นี่ นี่ เรียบร้อย แซ่บไม่แซ่บก็แซ่บจ้า แซ่บคือเก่า ที่จริง โอ้ยลืม มันจะใส่แบบสับปะรด ไม่งั้นก็เป็น อะไรมะเขือเหลือง
กูไปเอาสับปะรดมาที่บอก
ลืมไง
รถไงรถนี่ไง
ไม่เป็นไร เอามีอะไรก็ใส่
ใส่ไปแล้ว
ข้าวครัวสัญจรเราอ่ะ มีอะไรก็คือใส่นะจ๊ะจะบอกให้
เออใช่ มันไม่มีอะไรนะถ้ากล้วยหมดแล้วก็จะเอายอดมะละกอทอดมั่งมันสำปะหลังทอดมั่ง
คือมันไม่มีอะไร เออ <laughs> เราก็จะแบบ ทุ่งๆ ท้ายๆ ทุ่งๆ เราแบบว่าบ้านๆเรานะคะ เราจะสับสับสับ ก็ชมคลิปยาวๆกันไปนะคะ ดูจนจบนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง
ไอ้นี่มันจะเป็น
อันนี้มันก็แบบว่าเหมือนเราจับดูมันก็จะเป็นแข็งๆใช่ไหม แต่พอเราสับแล้วมันก็อ่อน <laughs> มันก็จะอ่อนหน่อยนะคะ เอาลองดู ยังไงอยากกินกับแซ่บคือเก่าละ
เราต้อง
ตำกล้วยน้ำว้า
ให้เห็นช่องบางช่องเขาเอาเราไปพูดเขาบอกว่าเฮ้ยป้าที่บ้านไม่ได้ใส่กะทิหรือเปล่า ไม่เห็นมีกะทิ เรื่องบางเรื่องบางทีเราไม่ได้ให้นะ
เราก็ไม่ได้บอก
ใช่
เฮถ่ายทุกขั้นตอนหรอก
ใช่อันนี้
บางทีเราก็รวบรัดให้ FC ได้ดูว่าเราเนี่ยทำทอดนั่นทำนี่เด้อบางทีเหมือนเราใส่ผงนัวช้อนหนึ่งบางทีเราอาจจะใส่2ช้อนก็ได้
เออ
ใครจะไปรู้อย่างนั้นก็จะแซ่บอ้าวโทรศัพท์ค่อย <laughs> อยู่แดดแล้วทีนี้แดดออก สู้ๆนะจ๊ะโทรศัพท์นะจ๊ะตามกล้วยก่อนนะ
นี่นะคะ อันนี้แป้งเรา คุกคีตั้งแต่ครั้งที่แล้วเราแบ่งไว้นะคะสิ เพราะว่าป้าที่บ้านอ่ะจะแบ่งทอดนะ ไม่ใช่จุ่มไปในหม้อ เราเติมกะทิไป1 กล่องโอ้โหขโมยคนข้างห้อง คุณออกในคลิปเลย
ขโมยของคนข้างห้อง
คนข้างห้องรู้ว่าตัวเองมีอะไรมั่ง
คนข้างบ้านใช่ไหม เสร็จไปแล้ว1กระลูกทีนี้เราก็จะตะใส่ลูกที่2
นี่นะคะเป็นไงอ่ะทอดหมดแป้งนี้ก็โอ้โหไม่ใช่น้อยนะปุ๊
เยอะใช่ไหม
แล้วเรา ก็จะเติมเกลือไปหน่อยนึง
นี่ถ้าทำพวกของหวานอันนี้พวกนี้ต้องขาดไม่ได้เลย
เกลือพันปี
เกลือพันปีด้วยเหรอ
ซื้อมาจากบ่อพันปี
อ๋อขนาดนั้น
อันนี้เราก็ เติมหวานให้มันเจ็บจนหน่อย
เติมหวานด้วย
เพราะว่าเราใส่กะทิไปไง
มันก็ต้องหวานมัน
เค็ม
หวานมันเค็ม
เพราะกล้วยวันนี้มันเป็นกล้วยแบบแข็งๆหน่อยนะ
นะ วันนี้เราก็จะเป็นการสลับคู่กันนะคะวันนี้ เพราะว่า ย่าชีไปกับพี่เสือ ปู่ก็อยู่กับป้าไทยบ้านนะคะเป็นคู่สลับคู่กัน
สลับล่าง
สลับคู่
สลับคู่
สลับคู่กันนะคะวันนี้ FC ก็จะว่าอ้าว คู่กันไปไหนกันนะคะ โอ้เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ แซบก็แซบไม่แซบก็แซบจ้า เราก็จะตำนะจ๊ะ ก็จะอาจอยู่
เติมกะทิใหม่อีกหนึ่งกระปุก
มะนาวนี่มันเป็นยังไง เอามะนาว
นี่ก็มีนะมะนาว
นี่ไงหนูก็เอามา นี่มะขามเปียก ใส่ไปเลยจ้า เราก็จะปาดมะนาวใส่ไปเลยนะคะ เนี่ย จะปาดไปใส่ไปเลย มันนี่ไปเลย ปาดบางๆ มันต้องมี มะนาวด้วย บีบด้วย มันต้องเปรี้ยวตัดฝาด แล้วก็มีมะขามเปียกลงไปแล้ว กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กินนะจ๊ะ ช็อต สำคัญ
ปลาแดก
ปลาร้า แม่คำน้อย อีกเลยถุงนึงใช่ไหม
เหลืออยู่ในตู้เย็นถุง
เอาไปให้ป้า โห ตอนใหญ่มาก ตอนใหญ่อ่ะ
ของหวานกับของคาว
โอ้โห
เข้ากัน
ตอนใหญ่อ่ะ มันตอนใหญ่โพ
ค่อย เมื่อกี้ค่อยตำนี่ไปให้ลุงก็เอา
ใส่ตอนบ่
ใส่ที่
ใส่เข้าไปเลยนะคะ
มีป่ะ เลยถามลุงว่าข้าวมีป่ะ
เราบ่บอก เราบ่บอก
เดี๋ยวค่อยถามเขาแล้วก็รู้
ใส่ปลาร้าเข้าไปแล้วทุกคน มันก็กินได้อยู่นะ นี่ เราก็จะชิมทุกคน แซ่บ
ยังไง
แซ่บ แซ่บอีหลี
แต่ถ้าไวกว่านี้ทันแกกินข้าวพอดี
แซ่บอีหลีทุกคน แซ่บจ้า
ชูก็
ยกไม่ได้
ครกเป็นไง ครกค่อยมันไม่ลื่นนะ
มันไม่ลื่น มันสากดี
เออ
มันตำอันนี้ดี
ตาอ่อนเอามาให้นะ
ตาอ่อนเอามาให้ด้วย
จริง เอามาจากกรุงเทพเลยนะ
นั่น
สากก็ซื้อให้ใหม่เลยนะ สากให้ปุ๊ลูกชายเป็นคนแรกหรือเปล่า ตำส้ม
จริงเหรอ
แล้วจริงๆ มันยังใหม่เลยเห็น
นี่นะคะทุกคน ตำกล้วยของเรา โชว์ยั่วๆ หน้ากล้อง โชว์ยั่วๆ หน้ากล้องนะคะ ตำกล้วยนะคะ อันนี้คือเป็นเมนูบ่าวมืดสั่ง บ่าวมืดขอมานะคะทุกคนนี่ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อการทอดกล้วยของป้าไทยบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้บ่าวมืดกัน